สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ ช่องอัมพร Iceland Channel ค่ะ วันนี้ออกมาทำคลิปอยู่แล้วนะคะ ตามดูเลยค่ะ จะเดินชมทะเลมากับ สุภาแฟมิลี่
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ช่วยติดตามด้วยนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮับรี Welcome to Iceland มีน้ำทะเลนะคะ หิน สวยงามมาก หินสวยค่ะ หินสีสีสีสวย ฮัลโหล everybody Iceland มาเชิญชมเลยนะคะ น้ำทะเลไอซ์แลนด์ ตามไปดูเลยนะคะ ว่าเราจะเดิน รอบๆน้ำทะเลไปดู ก้างปลาของไอซ์แลนด์ น่าท่องเที่ยวไหมคะ ตามชมไปเลยค่ะ ใครจะตามมาดูประเทศไอซ์แลนด์ บินเครื่องบินมาเลย อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือ วันนี้อากาศเย็นจิ๊บ เหมือนน้ำทะเลเลย สุดขอบฟ้า น้ำเย็นเจี๊ยบ มีที่นั่งเล่นนั่งพัก เวลาเราเดิน ทางนู้นก็รถวิ่งนะคะ เนี่ยทางเดินนะคะ มี ที่นั่งเล่นกินกาแฟให้มั่ง เดินไปชวนชมก้างปลาของเมืองไอซ์แลนด์ค่ะ ใครอยากจะมาเที่ยว ดูไอซ์แลนด์ มาเลยนะคะ คนสวยอีกแล้ววันนี้ อุตส่าห์แต่งตัวสวย อากาศเย็น <laughs> ไม่กล้าถอดเสื้อออกเลยเนี่ย บาย เราก็ทำ YouTube อยู่นะคะ ยูทูบเบอร์ ช่อง อัมพร iceland Channel บา ที่เมืองไอซ์แลนด์ หนาวสุดขอบ โลกเลย เดี๋ยวเรา กำลังจะเดินไปทำคลิปนะคะ ให้พี่น้องชาวไทยทุกคน ที่มีโอกาสได้มาเที่ยวไอซ์แลนด์ อย่าลืมนะคะ ช่อง อัมพร Channel อัมพร iceland Channel อยู่ที่ไอซ์แลนด์มานานแล้วค่ะ เพิ่งจะได้หัดทำคลิป ยูทูบ เบอร์ นะคะ เรา เชิญชมดู ทะเลเดินมารอบๆทะเลนะคะ นี่มีก้อนหินสวยมากค่ะ วันนี้อากาศ เย็น <laughs> ไม่มีแดด เดินมาหนาวเจ็บเลยนะคะ เย็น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  แต่ก็สวย เดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆนะคะว่า ทางนู้นทางนู้นมีภูเขาอยู่ค่ะ มีเรือข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ อีกเมืองหนึ่งค่ะ เราต้องนั่งเรือไปนะคะ ทางนู้นมีแดดเลยนู่นที่มีภูเขาเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยจ้า ทะเลที่นี่นะคะใครลงไปเย็นจิ๊บ หนาว หนาวหนาวหนาวมากค่ะ แต่เราอยู่นานแล้วเราก็เลย โอเคหน่อย เดินใกล้จะถึงแล้วเนี่ย มีอะไรให้ดูสวยๆงามๆของเมือง เรกวิก มีตึก ตึก คนแก่ตึกสีเหลืองๆ เดิน มีคนวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยไม่มีคนเดินเยอะ มาเมืองหนาวต้องใส่เสื้อหนาๆใส่หมวกด้วยนะคะ วันนี้ลืมเอาหมวกมา ก็เลย ต้องทนหนาวหน่อย โอเค เราก็ตามไปดูเลยนะคะ จะถึงแล้วเดินไม่ถึงกี่นาทีก็จะถึงก้างปลาของประเทศไอซ์แลนด์แล้วนะคะ ประเทศไอซ์แลนด์ ทำปลาแซลมอนได้เยอะมีเรือเยอะ ล่องเรือจับกุ้งก็มีมีปลา จับปลา แซลมอน แล้วก็ปลาดูร่า มีเมืองปลานะคะเมืองไอซ์แลนด์กินปลา อร่อยเพื่อสุขภาพวันหลังเราจะต้องทำ เมนูปลา กินค่ะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปเมนูปลานะคะ นี่ใกล้จะถึงแล้วค่ะ แล้วเราก็ ดูนะคะว่า นี่มีจักรยานให้เช่าด้วย จักรยานขี่เล่น แต่วันนี้อากาศไม่ดี นะคะจักรยาน โอ้ยมีเขาตกปลาด้วยเนี่ย มีเขาตกปลานะ ไหนเนาะ โอเค เราจะได้มาถึงแล้วลมแรงมาก ลมสุดลมเลย ตามไปดูนะคะว่ามันอยู่ตรงไหนคะว่าก้างปลาของไอซ์แลนด์สวยงามขนาดไหนใกล้จะถึงแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวจะถึงแล้วเนี่ยใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ให้ดูนะคะ ว่าก้าง ปลาเมืองไอซ์แลนด์ก็ทำรูป คลาสสิกคลาสสิก ดูนะคะดูโอเค สวยไหมคะดูเลยค่ะเชิญชม ของไอซ์แลนด์วิวทิวทัศน์สวยเป็นก้างปลานะคะ มีคนต่างชาติมาถ่ายรูปด้วยนะคะ แล้วก็มี คน นั่งอยู่รอบๆข้างตกปลา เอฟรี มาดูค่ะ นี่เขามาถ่ายรูป คนต่างชาติมาเที่ยวมาดู ถ่ายรูป เก็บไว้ ที่ระลึก มาเที่ยวไอซ์แลนด์เมืองหนาวต้องมี ก้างปลานะคะสวยค่ะ สวยนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะสวยไหมคะ ทะเลอยู่ใกล้ทะเลหนาว ไม่แต่งตัวสวยมาไม่ไม่ได้ถ่ายมันหนาวไม่กล้าเอาออก จะได้ประเทศไปประเทศไอซ์แลนด์ เพื่อนๆนะคะที่อยากมาเที่ยวไอซ์แลนด์ ต้องมาดูตรงนี้และถ่ายรูปทุกคนค่ะ สวยมากนะคะ อ้าวต่อไปเราก็จะเดินไปดูหางปลา ลมแรงจริงๆอยู่ข้างทะเลเนี่ยลมแรงมากเลยนะคะ มือนี่เป็นน้ำแข็งเลยนะคะมือนี่เย็นเจี๊ยบเลย ออกไม่ได้ หนาว เราต้องใส่ถุงมือและใส่ผ้าพันคอใส่หมวกนะคะมาเที่ยวไอซ์แลนด์ เราต้องใส่เสื้อหนาว หนาวเมืองหนาวโคตรไอซ์แลนด์ค่ะ เนี่ยเป็นก้างปลา ของประเทศไอซ์แลนด์ประเทศไอซ์แลนด์กินปลาเยอะ ปลาอร่อยชอบกินปลานะคะ เดี๋ยวจะถอดเสื้อถ่ายถ่ายรูปคนสวย <laughs> ถ่ายรูปคนสวยนะเฮ้ย ไม่ไม่ได้ใส่เสื้อสวยเลยไม่ได้ แต่งตัวสวย ลมปลิวพลัด <laughs> วิวสวยมากเลย โอเค นี่เราได้สวยวันหนึ่ง ลมแรง อ๋อ อยากงาม <laughs> อยากงาม <laughs> อยากงามอยากสวยกับเขาลมแรง โอ้ย ลมแรงมากเลย ได้ที่ยัง ไปดูฮับป้าไหม
จะไปค่ะ ใจหนาวค่ะ อัมพรไอแลนด์
เอา แต่งตัวสวยมันหนาว
สวยสวยกลัวผู้หญิงคนนี้ไม่กลัวหนาว
หนาว สวยไว้ก่อนแล้วค่ะ เราต้องสวยนะ โอ้ยไอซ์แลนด์ ทนหนาวไม่ได้แล้วอุ้ย รอบๆมีตึก โอ้มีเรือใหญ่นู่นในทะเลน่ะเรือ ผมก็เซิงเลยลมแรงมาก
When I when I walked in, my neighbor's like,
ตา ลมแรงผมก็เซิงเลย คนงามเลย อุ้ยทะเลนมีเรือเล็กๆเรือใหญ่มาจากทาง วิวทิวทัศน์สวยงาม เดี๋ยวจะอยู่กลางป่านะคะ ขอจบคลิป นี้ Iceland Channel อัมพรไอซ์แลนด์ช่วยติดตามด้วยนะคะ Channel อัมพร iceland Channel ติดตามมาชมดูว่าไอซ์แลนด์ สวยงาม ตามมาดูเลยนะคะใครอยากมาเที่ยวยุโรป มาดูเลยค่ะ ว่า มีทิวทัศน์สวยงาม ทางโน้นก็มีฮอปป้านะคะเราไม่ได้เดินไป มีการจัดท่องเที่ยว ติดตามช่องอัมพร iceland Channel นะคะ ไม่ไป ไปป่ะ ไปป่ะ เดินไปนู่น เดินได้แป๊บเดียว ต่อไปเราก็เดินไปอยู่ฮับป่ะ เดินไปนิดนึงค่ะ ดูน้ำตีคลื่นคลื่นทะเล โอ้ยวิวสวยวิวสวยทะเลสวย คนก็สวย อ้าว มามากันฝั่งนู้นมีตึกมีปั๊ม ตึกสูงนี่ โอเค เราเดินไปไม่ไหวแล้ว เราหนาว เราแค่อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะไปทำให้ดูนะคะว่า ฮับป้ามีการ จัดงานให้ดูด้วยค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะอัมพร iceland Channel นะคะ ช่วยติดตามให้ด้วยนะคะ อยากมาเที่ยวยุโรปต้องมา Iceland Channel Iceland Channel บ๊ายบาย ขอจบคลิปนะคะ ติดตามด้วยนะคะอัมพร iceland Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย